สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่วันนี้นะคะดิฉันก็มาเกี่ยวหญ้าที่สวนยางนะคะ ก็เช้านี้นะคะก็ทำการกรีดยางเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่รอ หยดน้ำกรดนะคะ ก็มาเกี่ยวหญ้านะคะ ทีนี้ สวนที่นี่นะคะหญ้าหมดแล้วนะคะ มันจะเหลือแค่หญ้าคานะคะ ทีเนี้ย จะเกี่ยวหญ้าคาไปให้วัว แต่ไม่แน่ใจว่าวัวจะกินให้หรือไม่นะ แต่ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ จะเอากลับสัก2กระสอบนะ แล้วหญ้าคาก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็ค่อยๆเกี่ยวเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละเพื่อนๆ มันเจอฝนกับเจอลมนะคะ แล้วหญ้าคาเนี่ยก็นอนราบกับพื้นนะคะ ก็ พอมันล้มแล้วก็เกี่ยวลำบากหน่อยนะคะเพื่อนแล้วมันก็ไม่ค่อยมีด้วยก็สะสมไปทีละหน่อยทีละหน่อยให้มันได้2กระสอบ นะคะ ถ้าไม่เอาไปเลยวัวมันก็จะไม่มีอะไรกินเลยลองดูนะคะ มันก็จะมีหญ้าอื่นๆรวมด้วยแหละนะคะ ไม่ใช่แค่หญ้าคาอย่างเดียว แต่ส่วนมากจะเป็นหญ้าคานะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆความยาวของใบหญ้าคา คือจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยเขาอยากจะเกี่ยวไปไว้ไปตากเอาไว้สานไว้ทำเป็นที่มุงหลังคานะคะ ก็มันจะใช้แทนสังกะสีได้นะคะเพื่อนๆกันฝนกันแดดนะคะ ก็ จริงๆแล้วนะใบหญ้าคาปกติแล้วแต่ก่อนเขาก็ใช้มุงแทนสังกะสีนั่นแหละสมัยแต่ก่อนนะคะก็ แต่สมัยนี้เขาไม่นิยมกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันมี ระยะเวลาการใช้งานที่ไม่นานนะ ประมาณ 2-3 ปีมันก็เริ่มผุแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะไม่จะเสียเวลานะ แต่มันก็ประหยัดดีนะ ส่วนมากเขาจะมาทำเป็นกระท่อมนะคะ ก็มันประหยัดดีด้วยนะคะ อีกอย่างนะมันให้ความเย็นสบายนะ เวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันไม่เหมือนสังกะสีนะคะเพื่อนสังกะสีเนี่ยมันจะดูดความร้อน แล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันจะมีเสียงนะคะ น้ำฝนกระแทกกับสังกะสีมันจะมีเสียงทำให้เกิดเสียงดังนะคะ แต่นะคะหญ้าคาเนี่ยถ้าเรามาสานแล้วเรามามุงหลังคานะคะ มันก็จะแบบเย็นสบายนะ มันกันฝน เวลาฝนตกลงมามันก็ไม่มีเสียงดัง อะไรเนาะมาดีดอยู่หลังหัว อะไรตัวอะไรไม่รู้อะดีดดังตัดตัดอยู่ ค่ะเดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเกี่ยวเสร็จจะได้ไปหยอดน้ำกรดกันนะคะ ระหว่างที่เกี่ยวนะเพื่อนๆไม่เสร็จสักทีมีอะไรจะคุยอีกเยอะระหว่างที่เกี่ยวนะคะ แล้วก็เจอต้นสาบเสือนะคะ ทีนี้ช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะคะ มันจะถอนง่ายนะคะ ก็ถอนดึงรากออกแบบนี้นะคะ ก็จะทำมันเป็นวิธีการกำจัดต้นสาบเสือนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราตัดนะคะ ใช้เครื่องตัดใช้มีดตัดแล้วมันรากมันไม่ออกมันเหลือแต่โคนมันก็จะมีชีวิตอยู่ต่อ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดินสะดุดตอนะคะ เพราะว่าตอเขาจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะตอนเราตัดมันสั้นติดดินนะคะพอผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยตอมันจะโผล่ขึ้นมายาว โผล่ยาวออกมานะคะทำให้เราเนี่ยเดินไปชนเดินสะดุดนะ ก็มีโอกาสทำให้เกิดอันตรายอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถอนแบบนี้มันก็ออกทั้งรากทั้งโคนนะ แล้วก็ โยนทิ้งไว้แถวๆนี้มันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกำจัดต้นสาบเสือนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานานแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ